สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลงทุนเข้าป่า ดูการแหย่ไข่มดแดง ที่สวนยาง ดูเขาแหย่ไข่มดแดงนี่ วิถีชาวบ้านแหย่ไข่มดแดง ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ได้สักโปะหนึ่ง <laughs> แหย่ไข่มดแดงตามสวนยางไหนดูสิ ไปดูสิได้เยอะไหม ป๊า ดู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  มีแต่แม่เป้งแหย่ไข่มดแดง โอ้ ไหนขอจับดูหน่อยสิ อ๋อ ขอจับดูหน่อย โอ้ โอ้ ตายห่าเข้าตาเลย โอ้ ดูดู ตัวเป้งหมดเลย ว้าย นี่คือแหย่ไข่มดแดง เดี๋ยวเขาก็เทลง โอ้
รุยรุยอะ
โน่นน่ะ เขาใส่ไอ้นี่เพื่อจะให้ ไม่ให้มันบินหนี แล้วก็ไปล้างออก นี่คือวิธีการแหย่ไข่มดแดงนะคะ มดแดงมันจะอยู่ตัวนะคะ นี่ตัวเป้ง มีแต่ตัวเป้งๆ ค่ะ เขาใส่ผงมัน แป้งมัน แป้งมันเพื่อให้มัน อันนี้ โอ้ ไม่ใช่หาง่ายๆ เสร็จแล้วก็ต้องไปล้าง ต้องไป โอ้ แหย่ไข่มดแดงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แค่เราเห็นเราก็จะตาย <laughs> เราอยู่ มดแดงกัด เสียงก็แหบ เสียงแหบถึงขั้นไปหาหมอ นี่เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ล้างอีกนะคะ เนี่ย อันนี้ตัวให้มันไอ้นี่แหละ นี่ เขาเริ่มมาแปรงออกแล้ว ฮะ ไม่ไหว มาเสร็จแล้วเขาก็มาล้างแบบนี้ค่ะ ไข่มดแดง ล้างน้ำให้สะอาด ก็จะเอาไปขาย ไข่มดแดงแหย่เสร็จแล้ว ต้องมาล้าง ล้างเสร็จแล้วต้องมาล้างอีกน้ำหนึ่งอีก โอ้ กว่าจะได้ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ
เดินจะติดปะโปะไป
กว่าจะได้